ไม่เคยเป็น impostor เลย ไปด้วยกันไปได้ไกล ไออินโดเนี่ย เขาวิ่งแบบมีจุดมุ่งหมายมาก เขาน่าจะมี quest มี task ในหัวใจ นะ ผมคิดว่าเขาไม่ได้เป็น impostor แน่นอน ไอสัตว์มึงเป็นนี่หว่า เชื่อปะตั้งแต่เล่นห้อง10คนมาเนี่ยไม่เคยได้เป็น impostor เลยนะ พูดอีกก็สมพรปากไง โอเค เราทำการสืบสวนเรามี task ที่ห้องออกซิเจนนะฮะ มึงทำเสร็จเร็วมากเลยเพื่อน คือมึงเก่งอะ โอเคเรามี task ทิ้งขยะ เฮ้ยมันจะ task เดียวกันกับกูเกินไปเปล่า น่าสงสัย เออว่ะ เลสไม่มีเศษขยะเลยตอนมันทำ task โอเคเรามี task ทิ้งขยะ เฮ้ย มันจะ task เดียวกันกับกูเกินไปเปล่า ใช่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 เลสตอนทำ task ทิ้งขยะเมื่อกี้ไม่มีเศษขยะเลย กูทำ task อยู่เวนไหม สีแดงน่าสงสัย quest ขยายอะไรแบบว่าเจอแรงตบอันมหาศาลของข้าไปหลับให้สบาย โอ้ยมึงโหวตสักทีเถอะ สงสัยกูซะงั้น สีส้ม โอเคทางเราอยู่ห้อง reaction เราควรสงสัยสีน้ำตาลฮะว่าเรา ตาบอดสีแม่งเอ้ยสับสีกันเมื่อกี้ ทำเนียนนะมึงอะ เอ้ย มึงเข้ามาห้องนี้ยังไงถ้ามึงเดินอ้อมจากขวามาก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ ตกใจนึกว่ามุดท่อมาช่วยกันดูนะ สีน้ำตาลนะ ทางเราก็เสร็จแล้ว เฮ้ย เฮ้ย พวกมึงเห็นมันกูใช่ไหม พวกมึงเห็นมันกูใช่ไหมเพื่อน Insecurity. เอ้ย เล่นมันอยู่กับเรา Pink Killer เชื่อกู What the fuck <laughs> ไม่สีชมพูก็สีขาวได้แหละ ถ้าตากูไม่ฝาดอะนะ เออ โอ้โห เชื่อกูทั้งห้องเลยเว้ย เย็ดเข้ ถ้าไม่ใช่ดิฮาเลย เป็นไง กูมันตาทิพย์ว่ะเพื่อน I have a friend ตอนนี้มีผู้เล่นแค่4คนนะ คือมันน้อยมากเลย โอเค รอ cooldown เหมือนเดิมฮะ ตัดออกซิเจน ฆ่าไปหนึ่งคน รีบูทอเร็ว ออกท่อเร็ว เราไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุแล้ว ทำเป็นมาแก้ แปลว่าพวกมันแก้ไม่ทัน easy อีกแล้ว ฮะ เลด ถ้าไม่ใช่เลด คนต่อไปก็เป็นมึงอะบอกเลย กูเชื่อ ฮะ ฮะ โอเค ทางเราอยู่ ห้องขวาสุดเลย เหี้ยอะไรวะ โอ้ คือทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วว่าตาเนี้ยฉันได้เป็น imposter แม่งเอ้ย เป็นไง บอกแล้วว่าอย่าให้จับ แทนที่จะให้เล่น imposter ดีๆเห็นไหม จับ2วิชนะเลยโถ ความชัด 1400p นะ สุดยอดเกินไปละ มีคนออกเกมนะฮะ โอ้ย impostor คิวชิวเลยอย่างเงี้ย โอเค ต้องเริ่มสักแผนนะฮะ แต่มีตัวออกซ้ายแน่ๆตัวหนึ่ง ผมต้องทำการล่อให้เขาไปทางขวา เพื่อที่เราจะได้ไปคิวตัวทางซ้าย เมื่อกี้มันเห็นนะตัวทางซ้ายมันไปทางไหน เขาไปไหนวะ ชั่ว ฮู้ โอเคเหลือแค่3คน อ๋อ I'm sorry โอเครอบหน้าแล้วกัน ใครออกก็ได้ใครออกก็ได้ตาเนี้ย เป็นผลประโยชน์ต่อเราทั้งนั้น ลาก่อย easy ยังไงฉันก็ได้เป็น imposter ตานี้ แม่งเอ้ย โอเค quest อยู่บนขวานะครับ Quest ไหนต่อ ห้องออกซิเจน ไปซะ โอเค let's go ต่อไปก็ห้องแอดมินนะ แต่มีซ้ายล่างฮะ เป็น quest ทิ้งขยะ เห็นแล้วนะ ว่าขยะมันออกไป กระผมทำ quest จริงๆ โอเค ห้องไฟ electric โอเค หมดแล้วทากู ยืนดูกล้องดีกว่า เพื่อเป็นประโยชน์ต่อทีมนะฮะ มีใครอยู่กับเราด้วยเมื่อกี้ ไม่มี คิดไปเอง โอเค มีคนอยู่กับเราหนึ่งคน สีส้มห้องบนขวา สีส้ม สีแดงอยู่คาเฟ่ทีเรีย ห้องบนซ้าย ฮะ เดี๋ยวสีขาวมาจากไหน ไม่รู้ว่ากูจำไม่ได้ว่าตอนนี้เริ่ม จำปนแล้ว กูเริ่มสับสนแล้วตอนนี้ โอเค เกิดอะไรขึ้น ตายสอง ใช่ กูรู้แล้วตายสองอ่ะ มึงโหวตทำไม บอกเพื่อนสิ แล้วไงต่อ ให้โหวตออเล่นอย่างนั้นเหรอ ผมไม่ทำหรอกมันผิดศีลธรรม ถ้าเรายังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดอะ แต่ว่ามันก็น่าติจริงๆนะ คือมันบอกว่าตายสองก็แค่นั้น แต่ว่ามันไม่ให้ข้อมูลเลย มันโหวตเล่นอะ กวนตีนหรือเปล่าวะ ใช่ กูดูสีแดงอยู่ เรียบร้อย ลาก่อย ไลออด สีส้มไม่น่าจะใช่ โดนเด้งเพราะกวนตีน สีแดงน่าสงสัย ท้าใกล้เสร็จแล้ว สวย เร็วเร็วเร็ว เราจะได้ชนะ รีบทำทางเร็วทุกคน เออ ดูกล้องดีกว่า น่าสน สีชมพู คาเฟ่ทีเรีย โอเค มีคนเข้ามานะ เป็น3คน เราดูบ๊อบอยู่ สีขาวไปกับสีเหลืองนะฮะ สีชมพูไปคนเดียว สีเขียวเพิ่งออกจากห้อง Security ออกจากห้องเราไป โอเค พยายามจำนะ ตอนนี้กูเริ่มจำสับสนละ ใครอยู่ห้องไหนก็ช่างแม่งมาแล้วกัน เอาเป็นว่าใครมีพิรุธก็คนนั้นแหละ นะ เพราะมันวิ่งไปวิ่งมา จำได้ไม่หมด โอเค สีแดงอยู่กับเรา สีแดงไว้ใจได้นะ ถ้ามันข้ามป่านนี้มันข้ามไปนานแล้ว เรียบร้อยฮะ แปลว่าเราช่วยกันทำทางจนเสร็จเลยนะฮะ โอเค สวย